ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอดสินค้าชุมชนจากชาวบ้านอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชคุณภาพดีราคาโดนใจผู้ซื้อและยังได้ช่วยพี่น้องชาวบ้านกระจายรายได้ให้กลุ่มเกษตรกรขนาด500 กรัมเพียงถุงละ180 บาท
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเวทินชาติกุลครับท่านผู้ชมครับที่อยู่ในมือผมนี่นะครับก็คือเขาเรียกว่าบันทึกคำแถลงการด้วยวาจาของตุลาการผู้แถลงคดีนะครับคดีที่ว่านั้นก็คือคดีพิพากษเกี่ยวกับการที่หน่วยงานราชการทางการปกครองนะครับหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับหรือต้องปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควรนะครับได้มีคำแถลงนี้ออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าคำแถลงของตุลาการนะครับเมื่อวันที่2พฤศจิกายนนะครับคดีดังกล่าวก็คือคดีที่มีผู้ฟ้องคดีประมาณจำนวน24 คนนะครับท่านผู้ชมฟ้องนะครับต่อผู้ช่วยคณบดีคณะวิจิตรศิลป์นะครับคณบดีคณะวิจิตรศิลป์และก็อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็เป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมคงจะรับทราบข่าวอยู่แล้วนะฮะว่ามีการ มีประเด็นกันเรื่องของการที่นักศึกษาได้บุกเข้าไปตัดโซ่นะครับแล้วก็เข้าไปใช้สถานที่หอศิลป์ของเชียงใหม่นะครับจนนำไปสู่เรื่องราวของการฟ้องร้องกันนะครับวันนี้นะครับศาลนะครับได้มีคำตัดสินออกมาผมดูในหน้าสุดท้ายนะครับของคำแถลงการที่ออกมาอยู่ในมือผมเนี่ยนะครับนะฮะ โดยสรุปตุลาการผู้แถลงคดีเห็นว่าคดีนี้ควรพิจารณายกฟ้องนะครับแต่ปรากฏว่าในสื่อหลายสื่อนะครับโดยเฉพาะสื่อของฝ่ายที่ออกมาสนับสนุนประชาธิปไตยสนับสนุน3นิ้ว3กีบนั้นเนี่ยได้เอาไปนำเสนอว่าคดีนี้เนี่ยนักศึกษาที่ฟ้องเนี่ยเป็นผู้ชนะอ้าวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในความเป็นจริงเพราะเห็นอยู่นะครับเห็นอยู่เขียนถ้าอ่านหนังสือออกก็จะรู้ว่าคดีนี้ศาลยกฟ้องก็คือการไปฟ้องว่านะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐละเลยต่อหน้าที่นะครับหรือว่าปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเนี่ยก็คือไม่เป็นความจริงแถมยังให้จำหน่ายคดีนี้ออกด้วยจากสารระบบแต่ทำไมถึงไปพาดหัวนะครับถึงไปนำเสนอว่านักศึกษาชนะคดีนี้นะฮะทั้งที่ศาลยกฟ้องวันนี้นะครับผมจะ นำท่านผู้ชมไปคุยกับนะครับอาจารย์อัศวิณีนะครับคณบดีคณะวิจิตรศิลป์ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกฟ้องในคดีนี้ด้วยอาจารย์อัศวิณีนะครับจะมาอธิบายจะมาพูดให้เข้าใจแบบกระจ่างเอาให้ชัดๆกันไปเลยครับว่าความเป็นจริงของคดีนี้เป็นอย่างไรนะครับและจะดำเนินการอย่างไรกับการนำเสนอข่าวสารซึ่งไม่ตรงกับความเป็นจริงของสื่อ หลายสำนักไปติดตามกันครับ ท่านผู้ชมครับผมอยู่กับอาจารย์อัศวิณีนะครับวันนี้เราจะมาฟังความจริงจากอาจารย์กันว่าคำตัดสินนะครับของศาลปกครองที่เชียงใหม่กับคดีที่มีการฟ้องร้องกันเป็นยังไงเพราะตอนนี้มีความสับสนครับมีสื่อหลายสื่อเนี่ยให้การรายงานข้อมูลที่ บอกว่าทางฝ่ายนักศึกษาเป็นฝ่ายชนะแต่เมื่อไปอ่านคำ พิพากษาคำแถลงของตุลาการนะครับที่ผมมีอยู่ในมือเนี่ยปรากฏว่าศาลยกฟ้องคดีนี้ครับอาจารย์ครับตกลงอยากให้อาจารย์เล่า รายละเอียดครับแล้วก็เรื่องของการตัดสินครับจริงๆเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
คือภาพรวมเนี่ย เราก็มีเหตุผลนะคะในกระบวนการขั้นตอนทั้งหมดว่าจริงๆแล้วนักศึกษาเขาก็ได้ยื่นเอกสารเพียงแต่ว่าการยื่นเอกสารเนี่ยกระชั้นชิดมากนะคะ
ครับ
แล้วก็อยู่ในขั้นตอนที่กรรมการหอศิลป์นะคะกรรมการดำเนินงานหอศิลป์เนี่ยเขายังพิจารณาเอกสารอยู่เลยเนื่องจากว่าการส่งเอกสารมาให้เนี่ย ภาพผลงานเนี่ยมีมาไม่ครบจริงๆค่ะก็คือยังมีภาพที่เป็นช่องว่างเปล่านะคะ
อืมฮึ
ก็คือเป็นกระดาษแล้วก็ตีกรอบสี่เหลี่ยมเปล่าๆมาหลายภาพเลยแล้วก็บางภาพก็มีบ้างนะคะในสิ่งที่กรรมการเขาสงสัยอย่างเช่นเป็นโต๊ะมีพานพุ่มมีเสาหงส์นะคะ เพราะฉะนั้นภาพบางอย่างเขาก็อยากจะพิจารณาก่อนว่านักศึกษาต้องการที่จะนำเสนออะไรนะคะรวมถึงบางอย่างก็มีเรื่องของ
อืมฮึ
เป็นทั้งเรื่อง ที่มันมีความสุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายด้วยที่อยู่ในนั้นเพียงแต่ว่าอาจารย์เขาก็ยังไม่ได้เห็นภาพชัดเจนนะคะ
อ๋อ หมายความว่า
แล้วก็จำนวน
หมายความเดี๋ยวหมายความว่าการที่เราขอดูก่อนเนี่ยเพราะว่าเราต้องการให้
ค่ะ
เห็นว่าภาพที่นำมาแสดงนั้นเนี่ยไม่เป็นภาพที่มีความสุ่มเสี่ยงหรือผิดกฎหมายถูกไหมครับ
เป็น อันนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งแต่ที่สำคัญคือกรรมการเขาก็รายงานมาว่าเขายังไม่ได้เห็นภาพที่ชัดเจนด้วยแล้วก็ภาพที่เด็กส่งมาทั้งหมดเนี่ยไม่ครบอะค่ะ
โอเคครับครับ
เป็นภาพที่พอมองเห็นเพียงไม่กี่ภาพนอกนั้นจะเป็นกระดาษเปล่าเป็นการตีกรอบสี่เหลี่ยมว่างเปล่าอะค่ะ
อือฮึอือฮึอือฮึ
แล้วที่เป็นห่วงก็คือว่ากรรมการหอศิลป์เนี่ย เขาจำเป็นจะต้องดูในเรื่องของความแข็งแรงการติดตั้งนะคะในเรื่องของการบริการนะคะว่าเมื่อให้เข้ามาแสดงแล้วเนี่ยการใช้พื้นที่เหมาะสมไหมต้องใช้ไฟต้องมีการติดเหล็กมีการยึดโยงหรืออะไรกับผนังไหมอันนี้คือสิ่งสำคัญมากที่เขาจะต้องพิจารณาตรงนี้นะคะ
ครับครับ
ส่วนในเรื่องราวเนี่ยใช่เราก็เชื่อว่าก็ผ่านอาจารย์ที่ปรึกษาหรืออาจารย์ประจำวิชามาละแต่ตรงนี้จะต้องแยกให้ชัดนะคะว่าเรื่องของการเรียนเนี่ยการเรียนการสอนก็เป็นเรื่องส่วนหนึ่งในการมาขอใช้พื้นที่แสดงงานนะคะแต่เรื่องของการใช้พื้นที่ของหอศิลปวัฒนธรรมเนี่ยก็จะมีกฎระเบียบของการใช้พื้นที่อาคารของราชการอยู่เพราะว่า
อือฮึ อือฮึ
หอศิลป์เนี่ยจะเป็นของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะวิจิตรศิลป์มีหน้าที่เพียงแค่ดูแลบริหารจัดการภายในนะคะเพราะนั้นเราต้องรับผิดชอบในทุกสิ่งที่เกิดขึ้น
อือฮึ ครับ ครับ
ก็เลยมีส่วนที่ทั้งเจ้าหน้าที่อาจารย์และกรรมการเนี่ยเขาจำเป็นจะต้องพิจารณาให้ละเอียดในเรื่องของ การดูแลการให้บริการต่างๆการติดตั้งผลงานแล้วที่สำคัญคือการเรียนการสอนเนี่ย เท่าที่ผ่านมา2เทอมเนี่ยเราก็กำหนดว่าเป็นการเรียนออนไลน์นะคะอย่าลืมว่าประกาศของจังหวัดเนี่ยสถานการณ์โควิดเนี่ยมหาวิทยาลัยหรือคณะเองก็ล้อประกาศนั้นมาเหมือนกันก็คือการเรียนการสอนการสอบและการส่งงานเนี่ยเป็นออนไลน์นะคะทั้งเทอม
ครับ ครับ
แต่ถ้าในกระบวนวิชาไหนมีความจำเป็นว่านักศึกษาต้องมาส่งชิ้นงานในปลายเทอมเนี่ยเราก็จะต้องผ่านกรรมการวิชาการก่อนว่าต้องมีการแจ้งมาว่าวิชาไหนจะให้นักศึกษามาส่งชิ้นงานยังไงจะมีอาจารย์เจ้าหน้าที่ดูแลยังไงเพราะว่าเราจะกำหนดว่าให้นักศึกษาเพียงแค่เอาชิ้นงานมาวางไว้แล้วก็ต้องไป นะคะแล้วเจ้าหน้าที่กับอาจารย์ก็จะจัดการตรวจชิ้นงานเองซึ่งในหลายๆกระบวนวิชาเขาใช้วิธีว่าส่งงานออนไลน์กันนะคะ
อืมอืม ครับ ซึ่งสามารถทำได้ไม่เป็นปัญหาไม่เป็นปัญหาในการประเมินกันอะไรถูกไหมครับ
แสดงนิทรรศการออนไลน์ด้วยทำได้ค่ะทำได้ ไม่มีปัญหาแล้วก็ยิ่งสาขาที่ทำเป็นการเรียนการสอนเกี่ยวกับสื่อเทคโนโลยีเนี่ยมันเข้าทางที่นักศึกษาเขาควรจะแสดงงานด้วยสื่อแอนิเมชัน
อือฮึ
คือ โดยผ่านคอมพิวเตอร์ค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ามาในพื้นที่จริงนะคะ
ครับๆอืม
อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยที่เราให้ความสำคัญกับการพิจารณาว่าจำเป็นมากน้อยขนาดไหนในการต้องเข้าพื้นที่เพราะว่านักศึกษาบางคนเนี่ยเขาอยู่ต่างจังหวัดนะคะ
อะฮะ
เรายังไม่ได้กำหนดให้เขาจะต้องเดินทางข้ามเขตหรืออะไรเพราะมันจะไปกระทบกับเรื่องของผู้ปกครองเรื่องของ การเดินทางค่าใช้จ่ายที่พักอะไรต่างๆนะคะในกรณีสถาน คือเป็นช่วงฉุกเฉินของสถานการณ์โควิดตอนนี้เนี่ย แต่ว่าเงื่อนไขต่างๆเนี่ยถูกกำหนดโดยอาจารย์ประจำวิชาและอาจารย์ในสาขาวิชาสื่อศิลปะนะคะ
อือฮึ
ที่กำหนดว่าจะต้องให้นักศึกษาเข้ามาแสดงนิทรรศการในพื้นที่
อืมอืม ครับ
หอศิลปวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นนี้ต้องแยกประเด็นให้ชัดก่อนนะ แล้วการเรียนการสอนที่จำเป็นว่าน้องจำเป็นหรือไม่จะต้องรีบเข้าวันที่16เนี่ยในเมื่อกรรมการเขาประชุมเร่งด่วนให้มาตั้ง2ครั้งแล้วในการที่ยื่นเอกสารมากระชั้นชิดมากเนี่ย
อือฮึ
แล้วกรรมการต้องประชุมตอนกลางวันตอนบ่ายโดยที่อาจารย์แต่ละท่านเขาก็ต้องมีตรวจงานมีงานของเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นในครั้งที่3เนี่ยเนื่องจาก ก็ยังส่งงานมาเหมือนเดิมคือเพิ่มเนี่ยเพิ่มแค่กระดาษเปล่าๆแล้วก็มีกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ
อืมอืมๆ
มันก็ยังไม่สามารถที่จะพิจารณาอะไรได้ เพราะฉะนั้นมติที่ประชุมของกรรมการเขาก็มีมติที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าขอเพิ่มชิ้นงานอย่างเร่งด่วนเหมือนกัน
อือฮึ อืมอือๆ
เขาก็เลยจำเป็นว่าจะต้องไปประชุมต่อกันอีกรอบหนึ่งเนื่องจากว่าวันที่15เนี่ย สาขาก็เพิ่งส่งเอกสารที่ปะหน้ามาว่าเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าครบแล้วแต่เขากำหนดในจดหมายนั้นเลยว่าคณะจะต้องตอบผลการพิจารณาภายใน 4 โมงเย็นวันนั้น
อาใช่ครับผมเห็นใน
คือภายในวันที่15เนี่ย
อาใช่ๆๆ
เขาส่งจดหมายมา 10:47 น.ก็คือกับ 11 โมง
ครับ
แล้วจดหมายก็ระบุเลยว่าคณะจะต้องอนุมัติให้ นักศึกษาเอางานเข้าเนี่ยก็คือต้องตอบจดหมายเขาภายในเวลา 16.00 น.ค่ะ
อือฮึอืม
แล้วกระบวนการของเราเนี่ยจริงๆกรรมการหอศิลป์พิจารณาเสร็จแล้วยังต้องผ่านขั้นตอนที่จะต้องมาให้ทางรองคณบดีและคณบดีเนี่ย สรุปพิจารณาอีกทีหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ขั้นตอนยังมาไม่ถึงว่าให้หรือไม่ให้เลยนะคะ
ครับ
ยังมาไม่ถึงคณบดีเลย
อืมอืม
แต่เราก็ติดตามให้น้องนักศึกษาอย่างเร่งด่วนอยู่ คราวนี้จากกรณีที่น้องๆก็ได้เข้าไปแสดงงานแล้วเราก็ไม่ได้ไปปิดกั้นไปอะไรเรื่องน้ำไฟที่มาตัดเนี่ยไม่ทราบเรื่องเลยค่ะ
อือฮึอือฮึ
สิ่งที่พูดต้องไปดูนะคะว่ามาจากปากของใคร
ครับครับ
คนเป็นครูบาอาจารย์ไม่ควรจะไปโกหกสังคมไม่ควรจะไปโกหกเด็กเลิกได้แล้วนะคะ
อือฮึ
เลิกหลอกลวงสังคมหลอกลวงตัวเองได้แล้วเอาหลักฐานมายืนยันเลยนะคะ
อืม อือฮึ
ช่วงนั้นมันมีการปรับระบบข้างนอกแล้วก็มีหลายจุดด้วยที่ไฟดับแล้วเรื่องน้ำไม่ไหลเราก็ไม่ทราบ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นคือการเชื่อสื่อดูให้ดีนะคะที่มาที่ไปมันมีหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะ
ครับครับ
เราไม่ได้ไปตัดน้ำตัดไฟหอศิลป์
อือฮึ
เพราะฉะนั้นการที่ เร่งรีบขนาดไหนจะต้องบุกรุกเพื่อเข้าไปจัดแสดงนิทรรศการเนี่ยต้องมาดูกันว่า เกรดหรือการตัดเกรดที่นักศึกษากลัวว่าถ้าไม่ผ่านตัวนี้จะไม่จบเนี่ย ผู้กำหนดทั้งหมดคืออาจารย์ประจำวิชาและอาจารย์ในสาขาวิชานั้นๆนะคะ
อือฮึอือฮึ
สาขาสื่อศิลปะนี่แหละค่ะเป็นผู้กำหนด
ครับ
เนื่องจากว่ายังมีสาขาอื่นที่เขาก็ยังส่งงานกันอยู่
อืมอืม
ผลคะแนนเนี่ยจะต้องผ่านกรรมการสาขารับรองผ่านกรรมการภาคแล้วก็มาเข้ากรรมการวิชาการแล้วผ่านคณะเพราะฉะนั้นคณะไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปทำให้นักศึกษาผ่านหรือไม่ผ่าน
อือฮึ อืม อืมอืม
คะแนนทั้งหมดจะมาจากมือของอาจารย์ ผู้สอนเท่านั้นเพราะฉะนั้นอาจารย์ผู้สอนเร่งด่วนขนาดไหนจะต้องรีบตรวจงานเพื่อให้น้องแสดงงานวันที่
ครับครับ
18 ตุลาคมเนื่องจากว่า
อืม
ผลคะแนนคณะเนี่ยค่ะเพิ่งส่งออกให้มหาลัยวันนี้เอง นะคะมหาวิทยาลัยกำหนดว่าให้ทุกคณะส่งคะแนนการเรียนการสอนออกไปถึงมหาลัยวันที่
อะฮะอา
4 พฤศจิกายนนะคะ
คือจริงๆจะบอกว่า
ภาควิชา
ถ้า
ค่ะ
อ่า มหาลัยให้ส่งคะแนนวันนี้ถ้าจริงๆแล้วหลังจากวันที่16ก็ยังตรวจยังให้เกรดกันทันอะไรแบบนั้นถูกไหมครับอาจารย์
ค่ะ ก็ยังมีเวลาอีกมากมายเลยค่ะ
ครับครับอาๆ
เพราะว่าการเอาคะแนนของทุกสาขาวิชามาผ่านกรรมการบริหาร
อือฮึอืม
หรือผ่านกรรมการวิชาการก่อนเนี่ยคือวันที่ 3 พฤศจิกายนค่ะก็คือเมื่อวานนี้
อ๋ออือ
ยังมีเวลาอีกตั้ง2 อาทิตย์นะคะ
ๆครับครับ
เพราะฉะนั้นมีความจำเป็นเร่งด่วนขนาดไหนที่จะต้องรีบร้อนเข้าไปเนื่องจากว่าการที่กรรมการหอศิลป์เขาพิจารณาด้วยความถี่ถ้วนเนี่ย เขาก็จะต้องดูแลในเรื่องของการสนับสนุนการนำเสนอผลงานที่จะต้องติดตั้งการจัดวางการเตรียมไฟนะคะแล้วก็พื้นที่เนี่ยเหมาะสมไหม
ครับ ครับ อือฮึอืมๆ
ตรงนี้เป็นสิ่งที่ อยู่ในระเบียบว่าการติดตั้งผลงานของเจ้าหน้าที่เขาเนี่ย เขาจะกำหนดไว้เลยว่าจะต้องไม่น้อยกว่า15 วันที่เขาจะต้องทราบนะคะ
ครับอืมอืม
เพราะฉะนั้นการที่จดหมายส่งโครงการมาวันที่1แล้วบอกว่าจะต้องเข้าวันที่16เนี่ย การจองหอศิลป์เนี่ยของคณะเนี่ยของมหาลัยเนี่ยค่ะ
ครับ
จริงๆเรามีรอบ1ปีที่จะต้องส่งนะคะแล้วก็สาขาอื่นๆเวลาเขาจองแสดงงานเนี่ยเขาจะจองข้ามปีนะคะ
ครับ
อย่างเช่นวิทยานิพนธ์เนี่ยของบางสาขาเขาก็จะจองเทอมนี้ไว้พอจะส่งปีหน้าเขาก็จะ ส่งโครงการมานะคะแล้วก็ตามมาด้วยภาพเพราะนั้นเขาจะจองกันข้ามปีเขาจะมีแผนมีการสนับสนุนงบประมาณเพราะนั้นงบประมาณของการแสดงวิทยานิพนธ์เนี่ยสาขาทุกสาขาเขามีงบประมาณไว้ให้อยู่แล้ว
อือฮึ อือฮึ
ในส่วนของคณะเองเนี่ยถ้าเป็นวิทยานิพนธ์เนี่ยจะยกเว้นค่าเช่าเลยค่ะค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ
ครับครับ
ระเบียบการบริหารเราบอกไว้แต่ถ้าเป็นการแสดงในวิชาเรียนจะเป็นลดให้ 30% เนื่องจากว่าแต่ละสาขาเขาก็จะตั้งงบประมาณในวิชาเขาไว้ให้เด็กด้วยอยู่แล้วนะคะ
ครับครับอืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีกระบวนการขั้นตอนที่เรากำหนดเอาไว้แล้วหมดทุกอย่างอะค่ะ
ครับครับอยากให้อาจารย์อธิบายนะครับเพราะว่าที่ว่าผมอ่านดูจากคำแถลงของตุลาการเนี่ยคือศาลยกฟ้องเนี่ยฮะ ไอ้ตรงนี้นะครับอาจารย์
ค่ะยก
นะฮะ
ค่ะเมื่อวานตุลาการจะบอกว่า คดีนี้ควรพิจารณายกฟ้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
แล้ววันนี้ก็ จากคำพิพากษาทั้งหมดเนี่ยก็คือจะเป็นสรุปว่าคือจำหน่ายคดีออกจาก ศาลระบบความนะคะ
สารบบอ่าฮะใช่ใช่ครับใช่ใช่
ศาลระบบเนี่ยแหละค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็คือไม่รับคำฟ้อง
อืมอืม
เนื่องจากว่าผู้ฟ้องที่ต้องการที่จะให้คุ้มครองเนี่ยจริงๆแล้วก็ได้แสดงงานไปแล้วนะคะแล้วก็ได้มีการตรวจงานแล้วมีการส่งเกรดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปตามสิทธิเขาก็ไม่ได้ถูกคณะลิดรอ
อืม อืม
นสิทธิหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเขาก็ได้ แสดงงาน สำเร็จไปแล้วนะคะ
ครับครับครับ
แล้วก็ในส่วนที่จะมากำหนดว่าให้คณะ ไม่ต้องมาพิจารณาหรือตรวจชิ้นงานก่อนเข้าแสดงตรงนี้เนี่ย
อืม
คือศาลเขาก็ไม่รับนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของขั้นตอนคือเป็นเรื่องของระบบของการปกครองก็คือ
อ่าฮะ
ขั้นตอนของหอศิลป์เนี่ยเขาได้กำหนดการใช้หอศิลป์ตรงนี้เอาไว้แล้วนะคะแล้วก็ในส่วนที่จะมาฟ้องผู้ถูกฟ้องคดีที่2ก็คือคณบดีเนี่ย
อืม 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 ครับครับ ครับ
ว่าไม่ให้แสดงงานเนี่ยเมื่อพิเคราะห์แล้วก็เห็นว่า
อืม
ในส่วนของการที่จะมีคำสั่งอนุญาตหรือไม่อนุญาตเนี่ยยังมาไม่ถึงคณบดีค่ะ
อืมอืม
ยังเป็นเพียงอยู่ในกระบวนการของกรรมการหอศิลป์ที่ยังพิจารณาในเรื่องของผลงานที่ยังไม่ครบนะคะยังไม่เรียบร้อยอะค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ ครับครับก็เลยจริงๆคือจำหน่ายคดีก็คือยกฟ้องนะฮะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็
ใช่ค่ะ
อ่าฮะอ่าทีนี้ผมเข้าใจว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวพันกันเรื่องกับกรณีที่เข้าไปตัดบุกรุกเข้าไปด้วยนั่นเป็นอีกกรณีหนึ่งถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
อันนั้นก็จะเป็นอีกกรณีเนื่องจากว่าการใช้พื้นที่ของอาคารราชการนะคะมันก็จะมีระเบียบของการใช้อาคารอยู่
ครับ ครับครับครับ
นะคะ การบริหารจัดการการตรวจงานเรียนการเรียนการสอนจะเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนนะคะ
ครับครับ
การบริหารจัดการของระบบการจองหอศิลป์การส่งเอกสารอันนี้ก็เป็นระบบหนึ่งส่วนการใช้อาคารสถานที่มันก็จะเป็น กฎหมายที่มันกำหนดไว้อยู่ว่าก็ต้องมีการขออนุญาตก่อน
อือฮึอือฮึ
นะคะ แล้วก็การขอเข้าแล้วที่สำคัญที่มาลงข่าวกันเนี่ยว่ามีคนติดอยู่ในนั้น50คนเนี่ยถามจริงๆเถอะค่ะว่าลองพิจารณาแล้วก็จินตนาการดูนะคะว่า จะไปติดอยู่ในหอศิลป์ได้ยังไงคะในเมื่อเขายังต้องบุกรุกเข้าไปตัดกุญแจเพื่อเข้าหอศิลป์นะคะ
<chuckles> ใช่ครับใช่อาๆ
แล้วประตูข้างหน้าเนี่ยที่ไปตัดกุญแจเนี่ยแล้วอาจารย์หันไปถามเด็กว่าอยู่ในนั้นกี่คน
อือฮึ
ได้ยินว่าน้องบอก3คนกินข้าวหรือยังเนี่ย แล้วพอไปข่าวไปให้ข่าวอาจารย์ไปให้ข่าวว่ามีติดอยู่ในหอศิลป์50คน
อือฮึๆ
แล้วที่สำคัญประตูด้านในที่อาคารของมีเดียอยู่ข้างในหอศิลป์เนี่ย
อือฮึ
ไม่มีประตูค่ะ
อ๋อ
คือสามารถที่จะเข้าด้านข้างจากมอสเปซของที่เป็นศูนย์อาหารที่มหาลัยเขาทำพื้นที่เอาไว้ตรงนั้นนะคะ
ครับครับ
เข้าได้แล้วก็ทะลุเข้ามาข้างในหอศิลป์ด้านในได้เลยนะคะ
อืมๆ
เพราะว่ามีคลิปของอาจารย์ในสาขาสื่อนี่แหละค่ะ
ครับ
ที่ไปโพสต์ตอนกลางคืนเที่ยงคืนตีหนึ่งว่าขับรถเข้าไปเพื่อที่จะหยิบของแล้วก็เข้าไปในอาคารด้วย
อือฮึ
แล้วก็ไปย้ายของที่เป็นทรัพย์สินครุภัณฑ์ที่มีราคาแพงอ่ะ
อืม อือฮึๆอืมๆๆ
ย้ายไปไว้ในห้องตัวเองอ่ะ ซึ่งในคลิปนั้นเห็นได้ชัดเลย อาจารย์เข้าไปในตึกทำไมแล้วเที่ยงคืนตีหนึ่งอาจารย์จะมาโวยวายว่าหน่วยราชการตัดน้ำตัดไฟมันเป็นช่วงยามวิกาลของไม่ใช่คนปกติที่เขาเข้าไปในอาคารนะ
อือฮึๆ
แล้วคุณเข้าไปไปหยิบของนู่นนี่ออกมาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า แล้วในคลิปก็ยังบอกเลยว่าเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะเพื่อนออกมากันหมดแล้วนะ
ครับๆ อืมอืม
มันย้อนแย้งไหมคะ
ครับๆอืม
ย้อนแย้งไหม แล้วพอตอนเช้ามาเอาอาจารย์มาตัดเหล็กเราบอกว่ามีติดอยู่ในนั้นกี่คน3คนกินข้าวหรือยัง แต่พอข่าวออกบอกว่ามีมติชนเนี่ยป้อมต้องพูดเลยนะ
อือฮึ อือฮึ
คือขอพูดเลยเพราะว่าในสิ่งที่การที่สื่อหนังสือพิมพ์ไปทำเนี่ยแล้วขอพิจารณาด้วยว่าไปตรวจสอบนะคะว่าสื่อที่ออกไปจริงหรือไม่จริง
อือฮึๆเนี่ยครับผมกำลังจะถามอาจารย์อยู่ว่า
นะคะ 50 คนจะต้องยืนยันได้ว่าเป็นใครบ้างมีรายชื่อใครบ้างแล้วเข้าไปติดในหอศิลป์เมื่อไหร่เข้าไปทำอะไร
อะฮะๆครับ
เข้าไปทำอะไรในหอศิลป์ในเมื่อหอศิลป์มันปิดอยู่อะค่ะ
อือฮึๆอืมๆ
แต่ถ้าเข้าไปได้จะไปตัดเหล็กทำไมก็เปิดประตูออกมาสิคะ
อืมๆๆๆครับ ทีนี้มันมีสองส่วนครับอยากจะถามอาจารย์ก็คือว่าในส่วนของข่าวโดยเฉพาะเรื่องของวันนี้นะฮะที่มีการเอาไปลงกันว่าทางนักศึกษาชนะอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งมันคนละเรื่องกับคำพิพากษาเนี่ยนะฮะทางจะมีการดำเนินการอะไรไหมฮะ
ค่ะ
กับไอ้เรื่องคดีที่เกี่ยวเนื่องกับการบุกรุกเนี่ยอันนี้มีการดำเนินการอะไรไปบ้างแล้วบ้างครับหมายถึงว่าในส่วนของทางมหาวิทยาลัยเองนะฮะ
ตอนนี้เราก็แยกกันนะคะว่า
อืม
ในส่วนของศาลเนี่ยแน่นอนว่าผู้พิพากษาเนี่ย มีคำพิพากษาออกมาแล้วนะคะว่าการจำหน่ายคดีออกจากศาลระบบเนี่ยก็คือไม่รับนะคะ
ครับ อืม
ก็คือไม่รับคำฟ้องก็คือจบกันแล้วนะคะ
อืมอืม
แล้วในส่วนของ การกระทำนะคะการปฏิบัติในส่วนที่เป็นเรื่องของการผิดกฎหมายบ้านเมืองนะคะในการบุกรุกหรือตัดกุญแจ
อืม อืม ครับ
บุกรุกเข้าไปเนี่ยโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตอันนั้นก็จะดำเนินการไปตามคดีนะคะคือคดีอาญา
อืมอืม ซึ่งเป็นคนละเรื่องกันคดีบุกรุกสถานที่ราชการมันก็แยกออกไปกระทงหนึ่งถูกไหมฮะ
แล้วก็ในส่วนของในรั้วมหา ก็จะเป็นคนละเรื่องกันไปนะคะเพราะว่ามันเป็นกรณีที่มันเป็นการพิจารณา
อืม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 
ในคนละส่วนกันเพราะว่าในส่วนของศาลตรงนี้น้องก็ต้องการที่จะ
ครับครับ
ได้แสดงงานนะคะแล้วก็กังวลว่าจะไม่จบเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืมอืม
การตรวจงานแสดงงานเนี่ยก็ได้ทำจนดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ
ครับอืมอืมอืม
แล้วศาลก็พิจารณาว่าในการปฏิบัติงานของ ผู้ที่รับผิดชอบดูแลหอศิลป์นะคะหรือผอ.หอศิลป์เนี่ยหรือคณบดีหรือท่านอธิการบดีเนี่ยยิ่งบุคคลที่3ท่านอธิการบดีเนี่ยศาลได้บอกเลยว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย
อืม ครับถูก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 
เนื่องจากว่าไม่ได้อยู่ในอำนาจที่ท่านได้มอบหมายให้กับคณบดีแล้วเพราะฉะนั้นคณบดีเองก็ยังไม่ได้ถึงขั้นที่ได้รับเรื่องจากกรรมการหอศิลป์ว่าจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตเพราะฉะนั้น
อืมอืม
ผู้ที่ถูกฟ้องคดีบุคคลที่3ก็คือทางมหาวิทยาลัยท่านอธิการเนี่ย
อืม
ก็คือไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้เลยนะคะ
อืมอืมครับครับ
คราวนี้ในส่วนของในรั้วมหาวิทยาลัยเองเนี่ยแน่นอนว่าการใช้ชีวิตอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยของนักศึกษาเนี่ยคุณต้องศึกษาสังคมแคบๆก่อนนะ
อืม
ก่อนที่จะออกจากรั้วมหาวิทยาลัยไปเป็นประชาชนที่จะไปอยู่ในสังคมจริงข้างนอกเนี่ย
ครับ
คุณก็ต้องรู้ว่ามันก็มีระเบียบมันมีวินัยนะคะ
อืม
สิ่งที่กระทำไปแล้วตรงนี้มันก็คงต้องเป็นไปตามวินัยนะคะของมหาวิทยาลัย
ครับครับ
แต่มันก็จะเป็น
อืม
นิดๆหน่อยๆนะคะเป็นการสอนตักเตือนเพื่อให้รู้และเข้าใจว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไร มีความจำเป็นอย่างไรที่จะต้องทำแบบนี้นะคะ
อืมอืมอืม
มันก็จะมีประเด็นที่จะถูกแยกกันออกไปนะคะ
ครับครับเอ๊ะเรื่องสื่อจะดำเนินการอะไรไหมครับเพราะว่าอาจารย์พูดเหมือนกับเหนื่อยๆเหมือนกันเวลาไปอ่านข่าวที่สื่อบางสำนักลงเนี่ยนะฮะ
สื่อเนี่ยค่ะ สื่อจริงๆต้องเชื่อว่าสังคมเราเข้าใจนะว่าณตอนนี้มันก็มีสื่อที่มีความชัดเจนนะคะมีความชัดเจนในประเด็นของหลายๆเรื่องอยู่
อืม อืม
เพียงแต่ว่าการเชื่อเนี่ย อาจจะต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของผู้อ่านและผู้รับฟัง
ครับครับ
คราวนี้ในส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณวันนี้เนี่ย เราก็ปล่อยปละละเลยกับสื่อมามากมากพอแล้วนะคะ
อืมอืม
กับการให้ข้อมูลที่บิดเบือนมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
อืม
แล้วในนั้นมันมีข้อความนะคะเชิงประจักษ์นะคะเป็นหลักฐาน
อืม อืม
ที่สื่อเอาไปเผยแพร่โดยที่ไม่แยกกลั่นกรอง
อืมอืม
นะคะ เรามีหลักฐานชัดเจนนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะชี้แจงแล้วจะแจ้งไปที่หนังสือพิมพ์
อ๋อ
นะคะบางฉบับ
อ๋อ ครับครับครับ
ที่ได้ลงไปแล้วเนี่ยต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบ
ครับครับ
รับผิดชอบต่อสังคมในสิ่งที่คุณเนี่ย ก็ได้ประโยชน์จากสังคมนะคะได้ประโยชน์จากการใช้ข่าวใช้สื่อแต่อย่าลืมว่าเรื่องของสิทธิเสรีภาพหรือ
อืมอืม อืม
การคุ้มครองอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีระเบียบอยู่ในกฎหมายนะคะ
ครับครับครับ อืม
ซึ่งตรงนี้ก็คือเราก็จะดำเนินการต่อไปค่ะ
ครับครับ ต้องถามตรงๆครับเจอแบบนี้เหนื่อยไหมฮะอาจารย์
มันก็เหนื่อยแต่ต้องขอบคุณว่าก็มีโอกาสให้เราได้ออกมา แสดงความจริงนะคะ
ครับครับ
เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยข่าวที่ออกมาหรือการใช้สื่อหรือกลุ่มคนที่พยายามที่จะบิดเบือนความจริงเนี่ย เขาก็จะ ทำกันฝ่ายเดียวอะค่ะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นการที่ได้มีโอกาสออกมา ในแต่ละเรื่องนะคะในแต่ละกรณีหรือในข่าวเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับครับยินดีครับยินดีครับ
ที่ทำให้เราได้มีโอกาสที่จะได้มา พูดความจริงนะคะแล้วก็มาเฉลยความจริงให้สังคมได้เห็นว่า ปัจจุบันเนี่ยมันมากมายเกินไปแล้วไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
คือมันเกินไปแล้วไหมที่ว่าใครจะพิมพ์อะไรเนี่ยก็พิมพ์ได้สนุกอะ
อืมอืม
แล้วอย่าคิดนะว่า ทำไปแล้วแล้วมันเป็นเรื่องยุ่งยากที่เขาจะมาแก้ข่าวอย่าคิดนะคะยังมีคนที่เขามุ่งมั่นนะเขาที่เขาต้องการความจริงให้ออกมาเปิดเผยอยู่อีก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่โดนกรณีอย่างนี้ก็อย่าลืมนะคะทำได้นะคะ
ครับ
เราก็คนหนึ่งถึงจะเป็นคนหรือสองคนแล้วก็มีสิทธิ์มีเสียงที่จะต้องอยู่ร่วมกันในสังคมเดียวกันนะคะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นอย่าลิดรอนแล้วอย่าคิดว่าอำนาจหรือว่าการที่ถือกฎหมายอยู่ หรือเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มจำนวนมากเนี่ย จะเป็นผู้ได้เปรียบอย่าลืมนะคะ
อืม ครับครับ
กฎหมายบ้านเมืองก็มีขื่อมีแปรนะคะ
ครับครับอาจารย์มีอะไรจะทิ้งท้ายไว้ไหมครับ ในส่วนตัวของอาจารย์เองนะครับ
ก็อยากจะฝากไว้ว่าณตอนนี้เนี่ยระบบของการศึกษามันเปลี่ยนไปเยอะ
ครับครับ
ความเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าถึงจิตใจเด็กได้ทุกคนนะคะ
ครับ
ครอบครัวทุกครอบครัวอย่าลืมนะคะเราต้องถ้าเรารักแล้วห่วงลูกหลานจริงๆเนี่ยอย่าทิ้งเขา
ครับ
ต้องเข้ามาเอาใจใส่เขาได้แล้ว
อืม
หรือผู้ที่เขาหลงเข้าใจอะไรที่มันผิดพลาดไปให้โอกาสเขานะคะ
อืม
อย่าตัดเขาอย่าทิ้งเขาต้องให้โอกาสเขาคุณต้องรับผิดชอบนะคะทุกคนที่สร้างเยาวชนขึ้นมาเข้ามาในสังคมเนี่ย
อืม
แล้วอย่าหวังว่าการส่งให้เข้ามาในมหาวิทยาลัยหรือสถานศึกษาจะทำให้ลูกนี่คือ สมบูรณ์ได้ทั้งหมด
อืม
สำหรับคนที่เจอคุณครูดีเจอแม่พิมพ์ที่ดีอันนั้นถือว่าเป็นโชคดี
ครับ
แต่ยังมีเด็กอีกจำนวนหนึ่งที่เขาอาจจะสับสน
ครับครับ
แล้วเขาไปเจอสื่อหรือเจอการให้ข้อมูลการสอนอะไรบางอย่างที่มันมีการ บิดเบือนหรือเป็นการให้ข้อมูลเพียงด้านเดียวมันอาจจะทำให้เยาวชนเนี่ยเขายังไม่เข้าใจ
ครับ
ที่เขาจะใช้วิจารณญาณในการกลั่นกรองว่าอะไรคือสิ่งที่ควรหรือไม่ควร
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอให้ หลายๆคนในสังคมต้องลงมาช่วยกัน เพราะเราสามารถที่จะสร้างน้ำดีไล่น้ำเสียได้
ครับ
เราอย่าปล่อยอย่านั่งนิ่งอย่ามัวแต่มองเพราะฉะนั้นสักวันหนึ่งน้ำดีมันจะกลายเป็นน้ำเสียนะคะ
ครับครับ
น้ำเสียมันสามารถที่จะแทรกซึมและทำให้น้ำดีเนี่ย เสียได้เร็วมากกว่าการที่จะมาบำบัดน้ำเสียให้เป็นน้ำดีนะคะ
ครับครับ ครับทางผมขอบคุณอาจารย์นะครับทางผู้ชมที่ดูทิศทางไทยอยู่นะครับก็ให้กำลังใจอาจารย์ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับอาจารย์มีอะไรก็ ไม่ต้องเกรงใจนะครับทางพวกเราก็ยินดีที่จะนะครับเอาความจริงมาพูดกันนะฮะเห็นด้วยกับอาจารย์ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
ครับครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสื้อทิศทางไทยหัวใจรักชาติ ไซส์เล็กสำหรับเด็กราคาเพียงตัวละ 139 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศ สั่งซื้อได้เลยที่ 02-114-1177 หรือที่ Line @shopsi.store หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับ